น้อยได้อะ เพิ่มเพิ่มน้ำกับวุ้นได้อีกเยอะเลย
อันนี้อันนี้เติมน้ำอย่างนี้
ใส่ได้เลยค่ะ
เยอะเกินไหม
ได้เลยครับใส่ไปครับได้เลย
วุ้นยี่ห้อที่อาจารย์แนะนำจะเป็นสีนี้ป่ะครับหรือหรือว่า
มัน
ใส่กว่านี้
สีมันจะใสกว่านี้ยี่ห้อนั้น
นี่นะคะ
คือสงสัยไหมเมื่อกี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่าให้เพิ่มน้ำตรงนั้นเพราะว่าตอนที่เราต้มครั้งแรกอะน้ำมันหายไปส่วนหนึ่งแล้ว
น้ำยังอุ่นแน่นไป
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราแล้วก็พอดีเรามีน้ำเย็นที่ผสมกับวุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาใส่ลงไปมันจะพอดีกัน ใกล้เคียงกันคือมันจะบวกลบอยู่นิดหน่อยก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่เป็นมีปัญหาอะไร
ไม่ได้เห็น
ใช้หม้อที่เราทำอาหารปกติได้เลย
ใช่ครับก็สิบหกเซนยี่สิบเซนก็ได้ถ้าเกิดว่านั่นก็คือเอาที่มีด้ามมามันจะง่ายเวลาเราทำงานอย่างเงี้ย
จับด้านจับด้ามไว้แล้วก็นี่
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำอย่างนี้โดยเฉพาะอ่ะผมอยากให้แยกออกมาเลย ซื้อใช่
คือหม้อนั้นห้ามใช้อะไรเลย
ห้ามใช้อย่างอื่นเลยก็คือซื้อกล่องมาอันหนึ่งก็คือเครื่องมือของเราทั้งหมด อยู่ในนี้เลย คือตรงเนี้ย ความสะอาดมันมันจำเป็นมาก จำเป็นมาก
อันนี้นานแค่ไหนคะ
ก็จนกระทั่งวุ้นละลายหมด จะดูดูจากกระบวยด้านหลังนะฮะว่า ถ้ามันยังเป็นเม็ดอยู่เนี่ยเนี่ย
นี่ใช่ไหม อืมอันนี้ถือว่ายังไม่สุก
มันยังไม่สุก มันยังไม่สุก มันต้องแบบใสเลย
แต่ลักษณะการเคี่ยววุ้นมันจะฟูขึ้นมาทีนึง ถ้าอยู่ประมาณว่าจะฟูสองครั้งอย่างเงี้ย
ครับ ครับใช่ครับ
ต้องเอาอย่างนั้นเลย